Weapons ready. Let's dance.
ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Game Corner นะฮะ โดย Review โดยคุณแทนนะฮะ แทน แทนอะไรดีวะ ช่างแม่งเหอะ ก็ก็คงจะได้พบปะกันนิดหน่อยนะครับสำหรับ Game Corner สำหรับผมแล้วผมก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ วันนี้ก็อยู่กับเกม Which นะฮะ ออกเสียงถูกปะวะ ไม่สน อะไรอะอะไรอะก็กับมือ มืออะไรวะ ต้องคลิกขวาเพื่อนั่ง ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรในกอไผ่มันจะมีอะไรไม่ อาจจะเป็นยายครูอังคณามอยู่ในนี้ก็เป็นได้ ไหนไม่ไม่มีอะไรเลยวะ ไหนวะ อะไร นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 อะไรวะ ไม่มีอะไรอ้าวนี่อะไรวะเนี่ยไม่มีอะไรเลยวะ ไม่มีอะไรเลย อ๋อ นี่ไง อ่ารักกี้ อะไรวะเนี่ย อ่ากุญแจ แจไว้ทำอะไรวะ เปิดห้องนี้เปล่าวะ อ้าวกุญแจ อ่ะ อ้าว อ้าว นี่อะไรอ้าวเขี่ยเปิดไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ต้องมีอะไรอยู่ในกอไผ่มั่งนี่วะสัตว์ไอ้เขี่ยแล้วนะเว้ยสัตว์เอาช่างแม่งเหอะ โอ้มีบันไดนี่วะไม่เห็น ตาบอดสี เกมนี้ทำให้กูตาบอดสีชัวร์ถ้ากูเล่นนานๆนะนะ ห้องหนึ่งห้องหนึ่งอะไร โอ้ลากีอะไรเนี่ย มีที่อะไรวะ เร็วๆดิวะสัตว์เอ้ยที่แม่งไม่ค่อยได้ดังใจเลยทำอะไรได้เนี่ยกุญแจ อ้าวโอ้แม่งอ๋อกุญแจเบอร์สองอ๋อมันดูกันอย่างนี้นี่เองห้องสองห้องสองอะไรวะเนี่ยหัวหัวอะไรวะทำไงห้องสองมีมีเอออ๋อคงเป็นแค่หุ่นหรือเปล่าเฮ้ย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  what what the happening what อ๋อกุญแจโอเคอ่ะอ้าวอ้าวอีกวกอะไรหัวหรือคนคนโพงโพงเฮ้ยทำอะไรต่อวะ what อ้าวเฮียให้กูทำอะไรต่อวะ มีอะไรอยู่ตามพื้นมาวะ ไม่มีอะไรดีวะ ไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่ดีวะ เอ้ยอะไรวะอ๋อไอสัตว์หลอนตัวเอง อ๋อแล้วอีนั่นมันไปไหนแล้ววะ หวยเอ้ย อะไรอ่ะ อ่าลัคกี้โอ้โหสุดยอดเลย ให้ตายเถอะพระเจ้าจุ๊บเอามาทำอะไรเนี่ย อ๋อหรือว่าจะเอาไว้เปิดอันนั้นวะข้างล่างแน่เลยพาไปเราไปดูไปดู ต้องไปดู ครับ โอ้ยสัตว์ทำไมมันเดินช้าอย่างงี้กูอยากกดฉีดแล้ววิ่งเฮ้ยเอา เฮียมึงมึงไม่ได้มีตัวเดียวเหรอมึงเป็นใครวะ เอาเฮ้ยมันหายไปแล้วเอาไม่ใช่มันจะหลบอยู่ในแสง เฮ้ยมึงอะ เอาอีกแล้ว อะไรวะกูจับตัวมึงไม่ได้เลยเหรออะไรของมึงวะเฮ้ย สัตว์นี่โอ้ยเครียดแล้วนะเว้ย ไม่เอ้ย เออเดี๋ยวมึงเสร็จกูเดี๋ยวกูจะเอาประแจนี่แหละตีหัวมึงโอ้ย อ่าลัคกี้ลัคกี้ แจห้องเบอร์สามไปไปไป ไปเปิดประตูห้องเบอร์สาม เออคุณก๊อฟครับ อ๋อยังไม่มานะฮะคุณก๊อฟอ๋อเป็นผู้ช่วยในการ cast Game ทุก Game นะครับต่อจากนี้ก็จะมีคุณก๊อฟ คุณก๊อฟครับโอ้ยห้องมืดตื่นแล้วอีนั่นไปอยู่ไหนวะ อ่าเปิดประตู Open the door อ๋อไม่มีอะไรเอ้า ไม่มีอะไรเลยวะ ไอ้เหี้ยเหี้ย สัส เหี้ยมึงมึงมาไม่เคยบอกเลยอะ
ไอ้เหี้ยมึงยังบ่นอยู่เหรอ
ไม่เคยบอกเลย สัส กูจะตีหัวพ่อมึง อ๋อนี่
ยังบ่นอยู่อีกเหรอเนี่ย
อ๋อได้กุญแจรูปหัวคน เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูต้องทำอะไรอ๋อกุญแจไม่ให้ใส่หัวคนเออ ก๊อปก๊อปโอ้ยโอ้ย อะไรวะ เครดิตอ๋อต้องอ่านเครดิตนึง เมนเทลใครวะกูไม่รู้จัก แล้วกูต้องไปที่ห้องหัวใช่ไหม ไม่เดี๋ยวที่มันต้องมีอะไรอีกดีวะ เนี่ยหน้าต่างก็มีกูไม่เข้าใจว่าทำไมกูเปิดหน้าต่างไม่ได้กูจะได้กระโดดออกไปเลย เฮ้ยโอ้ห้องหัวคนใช่เนี่ยแหละความจริง ความจริงของวัยรุ่นมันต้องเข้าห้องนี้ เออเพื่อความล็อก เฮ้ยอะไรวะเย็ดแค่ เฮ้ย หัว เฮ้ย เฮ้ย กูเจอหัวมึงอะไปเอาดิไปเอาไปเอา เร็วเร็วไปเอาหัวมึงมา เอามาทำไมวะกูก็ไม่รู้ ต่อไปกูต้องตามหาหัวใจมึงใช่ไหมใช่ปะใช่ปะใช่ปะคุยดูมันหยิบหัวโหหยิบหัว
ไม่ใช่
หยิบหัวโอ้ยสัตว์โอ้ยมึง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้โห แม่งมองกูแล้ว โอ้โห แม่งเป็นผู้หญิงด้วย
ไม่ใช่
น่ารักว่ะ น่าจะน่ารักนะ น่าจะ
ไม่ใช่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 
เนอะ โอ้โห แม่งต่อเลย อุ้ยเหี้ย มึงไม่เคยทำอะไรให้กูไม่ตกใจอ่ะ อ๋อ
เกมเพี้ยแหละ
อ๋อ ต้องอ๋อ เออ ใช่ มันมีกุญแจ
เกมเพี้ยแหละ
อะไรวะ Which เฮ้ย เอ้ย เอ้าเฮ้ย
ฮะ
เอ้า ประตูอ๋อ
วิท
เราจะได้ออกไปแล้วใช่ไหมเราจะได้ออกไปแล้วกันใช่ไหมเธอจะพาเราออกไปใช่ไหมเราอะไร มองอะไรวะ
วิทนะ
โอ้ โอ้ ไม่ ไม่นะ เดี๋ยว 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 ไม่ได้คิด อย่ามอง อย่ามอง อะไร อย่ามองกู อะไร อะไร เฮ้ย what what is the name no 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 แม่จ๋า แม่ แม่อย่ามาเออแม่ แม่ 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 มันจะได้กูทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวคุยอ่ะ
แทงกูทำไมเออโอ้แม่งมันมองกูด้วย
ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งแทงกูเยอะไอ้สัส
ตาย
โอ้โหแม่งกระซวกกระซวกเออเจอโอ้โหเออ โอ้ยกูถ่ายตั้งแต่มีดแรกแล้ว โอ้แม่งคล่องกูแล้วมึงจะทำอะไรกูโอ้มึงไม่พอโอ้แม่งไม่พอใจไม่พอใจเลยกูมึงไม่พอใจเลยกูอ้าว เออโอ้แม่งไม่พอใจกูไม่พอไม่พอใจมากๆด้วยดูแล้วโอ้โหไม่อ่ะ
แม่งคุยอ่ะ
โอ้ยกูตายตั้งแต่ แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวหัวใจมึงอะเอาหัวใจมึงก่อนมาหัวใจมึงเอาหัวใจมึงแล้วแล้วก็จบนะฮะ
แม่งคุยเลยล่ะ
Which Game ที่ทำให้กูรู้สึกประสาทแดก มีมี